ครับสวัสดีครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งนะใครที่ติดตาม YouTube ของอาจารย์นะวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ เครื่องอ่านรหัสของ Launch นะ เอ็กซ์ สี่ สาม หนึ่ง นะ เอ็กซ์ สี่ สาม หนึ่ง นะงั้นตอนนี้เรามาดูกันแล้วกันนะครับว่า ไอ้ตัวนี้ใช้วิธีการอ่านยังไงบ้าง วันนี้มี รถ Toyota นะ เอ ซี บี วี สามสิบ เครื่อง สอง เอ แซด ไฟรูปเครื่องโชว์นะไฟรูปเครื่องโชว์ อ่าขอขอดูไฟรูปเครื่องโชว์หน่อยดิมันโชว์อะไรบ้างเปิดสวิตช์จอ on หน่อยดิ
ครับผม
ลองตัดเครื่องดิ
ครับไม่ติดครับ
ตัดตัดตัด อ่าอันนี้งานเข้าแล้วนี่ไม่ติดเลยนะครับ นะเครื่องสตาร์ทไม่ติด ไม่ติดไม่รู้เกิดอะไรเกิดขึ้นอ่าอยากจะรู้ เอา Wi-Fi เสียบเข้าไปที่ปลั๊ก
ครับผม
โอ บี ดี ทู ตัว Wi-Fi ตัวไหนขอดูอ่าตัวนั้นนะครับเสียบเข้าไปเลย
ตัวนี้ครับผม
เสียบยัง
เสียบแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เสียบเรียบร้อยต่อไปเราจะอ่าน
ครับผม
อ่านรหัสนะอ่า
เปิดเครื่องอ่านครับ
อันนี้เปิดเครื่องอ่านนั้นหน้าจอมันสะท้อนแสง ขอดูหน่อยให้เราเปิดเครื่อง เห็นเขาไปนั่งข้างในไหม
นะครับ
จะได้ ละลายไขมันนะ อ่า ตอนนี้นัตตี้นะนัตตี้
ครับผม
อ่ากำลังใช้เครื่องอ่านเปิดเครื่องอยู่ครับตอนนี้ เครื่องก็กำลัง ดำเนินการนะโปรดรอสักครู่ เปิดเครื่องครับตัว เอ็กซ์ สี่ สาม หนึ่ง สีแดงนั้นโอเคคลิกเข้าไป
ครับผม
เราคลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง ก็รอมันหน่อย
ครับผม
หน้าจอโชว์ตัวนี้เราเลือกของ เอเชียนะรถเอเชีย
ครับผม ครับ
แล้วก็เลือกโตโยต้าใช่ไหม
ยี่ห้อ ครับผม ใช่ครับ
เลื่อนไปที่โตโยต้าโอเคคลิกเข้าไปโตโยต้านะ
ยี่ห้อโตโยต้า ครับผม
เครื่องมันก็สื่อสารกัน
ครับเสร็จแล้วกด confirm ครับ
นะ เสร็จแล้วก็ อย่ามืออย่ามือบังอ่ะกด confirm อ่าชี้ตรงนั้นเอามือชี้หน่อยนิ้วชี้อ่ากด
นี่ครับ
confirm เข้าไป
ครับ
เพราะถ้าไปบังเพื่อนเขาก็จะมองไม่เห็น
ครับผม
ก็โปรดรอสักครู่นะตอนนี้กำลัง เครื่องกำลังสื่อสารกันอยู่
ครับผม
หลังนั้นเขาจะถามหน้าจอหน้าจอมองไม่เห็น อ่าตอนนี้เห็นแล้วโอเคยัง นะเขาให้เลือกนะว่าเป็นปลั๊ก โอ บี ดี ทู แบบ สิบหก pin สิบเจ็ด pin อะไรนั้นของเรา สิบหก pin ตัวบนนะ สิบหก pin เลือกคลิกเข้าไป
ครับผม นี่ครับ
ก็โปรดรอสักครู่ตอนนี้เครื่องกำลังประมวลผลสะท้อนแสงมองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เครื่องกำลังอ่านอยู่นะครับ <coughs> ก็รอในช่วงนี้ก็นั่งรอไปครับ รอไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาก็ให้เราเลือกว่าจะเลือกอัตโนมัติหรือเลือกเอ่อเฉพาะส่วนแล้วก็เลือก
ครับผม
automatic เลยทั้งหมดเลย
ครับผม
คลิกตัวบนครับอ่า
ครับผม
นะ นะอันนี้ของตัวนี้เป็นปี สองพันสาม
ครับผม
ถึงปี สองพัน
สี่
สี่ อ่าคลิกเข้าไปตัวกลาง
ครับผม
นะ
แล้วก็เลือก
หลังนั้นเขาถามว่าอะไร โตโยต้าคอร์ปอเรชั่น ออสเตรเลีย อ่าถูกต้องไหมเราคลิกเข้าไปเลยครับ
ครับผม
อ่า ใช้นิ้วเดียวนิ้วชี้อันนี้คือ
ครับผม
ในเพจที่เขาติดต่อสื่อสารกันอยู่นะครับรุ่นเครื่องยนต์แล้วก็ตกลง
ครับผม
นะ
ครับผม
ตกลงเสร็จแล้วก็ไป Quick Test ครับ Quick Test ตอนนี้เครื่องก็กำลังสแกนทั้งหมดนะเขาก็ Quick Test ก็ยัง
ครับผม
ตอนนี้กำลังสแกนสแกนไปได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับผม
นะ อี ซี ยู เครื่องยนต์ พี ซี เอ็ม ที ซี ซี เอส
ครับผม
Cruise Control System นะ
ครับผม
ก็กำลังสแกนไปเรื่อยๆครับเราก็รอนะ ตัวไหนมีปัญหาเขาให้โชว์ fault ไว้นะ fault ตัวนี้นะตัวนี้คือมีปัญหาคือกล่องใบไหนมีปัญหาคือยัง แต่ตอนนี้เครื่องของเราเราจะดูเครื่องกล่องเครื่องก็คือ พี ซี เอ็ม บนก็ยัง
เยี่ยม
นะตอนนี้มันโชว์อะไรบ้างนะมีระบบ Immobilizer ระบบ เอส อาร์ เอส ถุงลมนิรภัยก็ยัง
ครับผม
นะแล้วก็ ซี ซี เอส Cruise Control ก็ยังแล้วก็กล่อง อี ซี ยู เครื่องยนต์ตอนนี้เราจะไปอ่านของกล่อง อี ซี ยู เครื่องยนต์ว่ามันมีอะไรบ้างที่มันฟ้องเครื่องไม่ติดเมื่อกี้คลิกเข้าไป
ครับผม
คลิกที่ พี ซี เอ็ม นะ มันก็จะให้เราไปอ่านอ่านก็คือ read code ตัวบนนะ read fault code คลิกเข้าไปมันไม่ได้ใช้ยากนะครับ
ครับผม
อ่านไปเรื่อยๆอ่านไม่ได้ก็แปลไปถ้าใครแปลไม่ทันก็ยังแปลไม่ได้แล้วนี้มันก็จะบอกโค้ดที่มันโชว์อยู่มี อุณหภูมิอากาศนะเซนเซอร์ลิ้นเร่งก็ยัง สองตัวนะแล้วก็ตัวช่วยจุดระเบิดของสูบที่สามตัวนี้นะครับมีปัญหาติดไม่ครบสูบแล้วแบบนี้ก็ยัง
ครับผม ครับผม ครับ
เลื่อนขึ้นไป นะก็มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศนะ Air Intake แล้วก็เซ็นเซอร์ คันเร่งหรือลิ้นเร่งก็ยังมีสองตัวอ๋อนี่ประวัติใช่ไหม
เป็นประวัติใช่ครับ
อ่า
มีเป็นประวัติแหละ
ประวัติไม่เคยลบออก
ก็มีหนึ่งสอง
เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนะปัจจุบันก็คือถึงตรงนี้นะครับโค้ดปัจจุบันที่ณณปัจจุบันนี้ที่มันมีอยู่ current เนี่ยก็ยัง
ครับผม สี่ตัว
โค้ดปัจจุบัน สถานะปัจจุบันก็ยัง
ครับผม
นะ หลังจากเรารู้แล้วเราก็ไปซ่อมครับ ตอนนี้ไปซ่อมเอาช่างไปซ่อมดิไปซ่อมที่ว่าเมื่อกี้ ยกข้างหน้าขึ้นให้เรียบร้อย ที่เอาลงเมื่อกี้ เอาขึ้นเรียบร้อยยัง อ่ะเร็วหน่อยวิดีโอนาน หลังจาก เราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ให้เขาไปซ่อมนะ ที่วงจรแล้วซ่อมเสร็จร้อยก็กลับคืนมา ลบโค้ดตอนนี้จะลบโค้ดนะซ่อมเรียบร้อยแล้วนะลบโค้ดตรงไหนครับก็คือตรงนี้นะ
นี่ครับ เคลียร์
clear fault code เห็นยังอ่าคลิกเข้าไป
กด yes
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันเยียดแล้วเหรอเมื่อกี้
ครับ
clear fault code นะ complete อันนี้ก็เคลียร์ตกเสร็จเรียบร้อยแล้วตกลง อ่าตอนนี้เคลียร์เสร็จเรียบร้อยตัดเครื่องอ่านเด้อ เข้าไปข้างในอ่านตัดเครื่องเลยอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเคลียร์เสร็จเรียบร้อยมันก็จะบอกแบบนี้นะครับไม่มีโค้ดนะ อ่าโอเค อันนี้ตัดเครื่องแล้วครับ เออ อ่าตัดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะ แต่ว่าโค้ดมีไฟลูกเครื่องยังโชว์อยู่แสดงว่ามีบางตัวนะที่มีปัญหานะยังเคลียร์ไม่จบนะครับอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์ต่อไปหาดูว่ามันคืออะไร นะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับแสดงว่าเคลียร์ยังไม่จบนะไฟลูกเครื่องยังโชว์อยู่แต่ยัง ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งยังค้างอยู่เดี๋ยวไปดูต่อนะครับอันนี้เอาไว้ให้เป็นหลักการวิธีการใช้เครื่องมืออ่านรหัสลบโค้ดเนี่ยเขาทำงานยังไงคลิปนี้สั้นๆมีประมาณนี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ